ที่สุดเลยครับพี่น้องครับ เรื่องราวของน้องไรอัลกาจบัณฑิตครับ ศิลปินที่มากด้วยความสามารถนะครับ ศิลปินนักร้องลูกทุ่งครับพี่น้องครับ ที่มีพ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับ ต่างตามต่างคอยครับ ให้ความรัก ให้การสนับสนุนกันแบบ โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยนะฮะ ศิลปินครับ จะโด่งจะดังจะเด่นจะดีได้นะครับ บ่ว่าแต่สิเป็นรูปหล่ออย่างเดียว เสียงดีอย่างเดียวนะฮะ องค์ประกอบของศิลปินครับ มันต้องมีครบทั้งกิริยามารยาท ทั้งคำพูดคำจาเนาะ ความประพฤติสิ่งต่างๆ นอกเหนือจากคำว่าเสียง นอกเหนือจากคำว่าขึ้นร้องเพลงละนะฮะ นี่คือสิ่งครับที่ไรอัลกาจบัณฑิตครับ มีแตกต่างจากศิลปินทั่วๆไป จนกลายเป็นฮีลใจให้กับแม่ๆนะครับ ที่ได้ฟังเพลงของลูกชายแห่งชาติแล้วเนี่ย ต่างบอกว่ามีความสุขครับพี่น้องครับ กับสิ่งที่อยากจะถามกับพ่อๆแม่ๆครับพี่น้องครับว่า ใช่ไหม ใช่ไรอัลกาจบัณฑิตไหมนะครับ ที่เป็นหนึ่งศิลปินครับ ที่คุณสามารถฟังเพลงของเขาคนเดียวเนี่ย ได้ไปตลอดชีวิตนะฮะ นี่คือสิ่งที่อยากถามแม่ๆนะครับ กับประโยคนี้ครับพี่น้องครับ กับคำถามนี้กับโพสต์นี้นะครับ ทางเพจ His Thailand นะครับ เพิ่นได้โพสต์ถามกันไว้ก่อนหน้านี้แล้วล่ะนะ ผมเองก็ได้เข้าไปดูคอมเมนต์นะฮะ หลายคนบอกว่าศิลปินนู่นนี่นั่น แต่คอมเมนต์ที่เยอะที่สุดครับพี่น้องครับ คอมเมนต์ถือว่าเป็นเอกฉันท์หรือว่าขาดลอยเลยก็ได้นะครับ กับประโยคที่ว่าหนึ่งศิลปินที่คุณสามารถฟังเพลงของเขาคนเดียวเนี่ย ได้ไปตลอดชีวิตครับ อันดับหนึ่งคอมเมนต์ครับ นั่นก็คือไรอัลกาจบัณฑิตครับพี่น้องครับ เอาปรบมือ แม่นะครับ คอมเมนต์เป็นเอกฉันท์ฮะ นี่แหละครับ สิ่งที่จะถามกับแม่ๆ แต่สิ่งที่ถามตรงนี้ผมคิดว่าผมน่าจะได้คำตอบแล้วล่ะ ใช่ไหมแม่ คิดว่าผมได้คำตอบแล้วล่ะเนี่ย ถ้าถามแม่ๆ ต้องไรอัลกาจบัณฑิต แน่นอนเลยใช่ไหมครับ เนาะ มันก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะครับพี่น้องครับว่า สิ่งที่ไรอัลเป็นเนี่ย มันคือฮีลใจ มันคือความสุขครับ ของแม่ๆ หลายคนครับ จากเหน็ดเหนื่อยจากภารกิจหน้าที่การงานมาเข้าบ้านเข้าเรือนนะครับ มาฟังเพลงลูกชายไรอัลนะครับ ความเหน็ดเหนื่อยหาย บางคนครับเครียดๆ ได้ฟังเพลงลูกชายเนี่ย หายเครียด มีความสุข ตื่นเช้าขึ้นมาก่อนจะทำอะไรล้างหน้าแปรงฟันต้องเปิดโทรศัพท์ฟังเพลงไรอัล ก่อนนอนฮะ ฟังเพลงไรอัล ทำกิจกรรมในชีวิตประจำวัน ทำงานเดินทางไปไสครับ ต้องฟังเพลงลูกชายไรอัล นี่คือสิ่งที่หลายๆ คนครับ ที่ผมทำคลิปเองเนาะ ได้พูดเรื่องราว ได้เล่าข่าวเกี่ยวกับน้องไรอัลครับ แม่ๆ ก็ได้เข้ามาเม้นต์ครับ คอมเมนต์แบบนี้นะฮะ ทัศนคติที่ดีนะฮะ และคำตอบที่ผมบอกว่า หนึ่งศิลปินที่คุณเนี่ย สามารถฟังเพลงของเขาคนเดียวได้ตลอดชีวิตนะครับ คำตอบคิดว่าผมได้แล้วล่ะ เนาะพี่น้องเนาะ สิ่งที่ไรอัลเป็นที่เหนือจากกว่าคนอื่นครับพี่น้องครับ บ่ว่าที่เป็นเสียงดี หน้าตารูปหล่อนะฮะ ต่อยังไงก็ช่างเถอะ ศิลปินครับ ต่อให้เสียงดี ต่อให้รูปหล่อนะครับ ถ้าความประพฤติระเบียบวินัยนะครับ บ่อยู่ในกฎ บ่อยู่ในกรอบ อยู่ในระเบียบนะครับ หรือว่าพฤติกรรม การกระทำมันไม่เหมาะสม มันก้าวร้าว มันไม่ดี มันไม่งาม มันก็ไม่ดังเหมือนเดิม FC แฟนคลับก็บ่ให้การซัพพอร์ต ให้การสนับสนุน ศิลปินครับ จะเด่นจะดังได้ ไม่ใช่ว่าร้องเพลงเพราะอย่างเดียว เสียงดีอย่างเดียว หล่ออย่างเดียวนะครับ พฤติกรรมการกระทำครับ มันต้องสอดคล้องกันด้วยใช่ไหมแม่ นะฮะ นี่คือสิ่งที่ไรอัลครับ มีเหนือกว่าศิลปินทั่วๆ ไปนะฮะ คำว่าศิลปินจะดังครับ ไม่ใช่ว่าดังด้วยตัวคนเดียวเด้นะฮะ สิ่งที่ศิลปินดังได้ครับก็คือ FC แฟนคลับ ความรักของ FC ที่มอบให้ FC นั่นแหละครับ เป็นผู้ตัดสิน ดูได้เลยครับว่า ศิลปินครับ หล่อเสียงดีเยอะแยะ แต่ทำไมฮะ การสนับสนุน การซัพพอร์ตจาก FC แฟนคลับครับ ถึงบ่มีนะครับ นี่คือรูปธรรมครับที่เรามองเห็นได้ชัด ว่าไรอัลกาจบัณฑิตครับ เป็นศิลปินครับที่มีการซัพพอร์ต ที่มีพ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับครับ ให้ความรักเยอะ บ่ว่าจะเป็นไปแสดงเวทีใดครับ เนาะ กำลังใจหน้าเวที มาลัยน้ำใจ ล้นหลามครับ ทุกเวทีที่น้องไปทำการแสดง เนี่ยครับ เห็นได้ชัดว่า ความรักเยอะขนาดเนี้ยเป็นเพราะอะไร ที่ FC ทุ่มเทใจให้น้องไรอัลได้เยอะขนาดเนี้ยเป็นเพราะหยังครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ สิ่งที่ลงคะแนนให้กับศิลปินได้ ก็คือ FC แฟนคลับเนาะ ผมเชื่อแน่ว่านะครับ เราจะพูดเล่าข่าวในเรื่องของไรอัล แม่ๆ หลายคนบอกว่าเรื่องราวของไรอัลเนี่ย จะพูดสักกี่วันครับ มันก็ไม่จบ เรื่องราวความประทับใจเรื่องของลูกชายแห่งชาตินะฮะ สิ่งที่ศิลปินยืนหยัดอยู่บนเส้นสายบันเทิงได้ครับพี่น้อง นั่นก็คือความดีความเสมอต้นเสมอปลายนะครับ ไรอัลมีนะครับ มีสิ่งที่ไม่เหมือน มีสิ่งที่แตกต่างครับพี่น้องครับ โดยบุคลิก โดยน้ำสุ้มน้ำเสียงเนาะ ด้วยกิริยามารยาท นี่แหละครับ เป็นเหตุปัจจัยที่ให้น้องเนี่ย มีฐาน FC แฟนคลับ มีแม่ๆที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างมากนะครับ นี่คือความภาคภูมิใจ นี่คือคำตอบใช่ไหมแม่ ที่ถามว่าหนึ่งศิลปินที่คุณสามารถฟังเพลงของเขาคนเดียวเนี่ย ไปได้ตลอดชีวิต ใช่ไหมครับ ไรอัลกาจบัณฑิต ใช่ไหม ขอบคุณครับ ขอบคุณแรงใจนะครับ พ่อๆแม่ๆ FC ครับ ที่เข้ามาเห็นคลิปตรงนี้นะครับ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดครับ เม้นพูดคุยทักทายใต้คลิปกันได้นะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ